เมื่อวันที่ 5 มกราคมกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ได้ค้นพบอุโมงค์ใต้ดินของผู้ก่อการร้ายกลุ่มฮามาสซึ่งซ่อนอยู่ภายในโรงแรมสุดหรูบลูบีช รีสอร์ทริมชายหาดเลียบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบริเวณทางตอนเหนือของฉนวนกาซาโดยภายในอุโมงค์พบห้องพักของกลุ่มฮามาสรวมทั้งพบคลังอาวุธจำนวนมากอาทิปืน AK-47 ปืนไรเฟิลระเบิดโดรนและอุปกรณ์เฝ้าระวังต่างๆอีกมากมายซึ่งกลุ่มฮามาสใช้ประโยชน์จากโรงแรมแห่งนี้เพื่อเป็นที่พักอาศัยตลอดจนวางแผนโจมตีก่อการร้ายทั้งบนพื้นดินและใต้ดินมีรายงานด้วยว่าในระหว่างการสู้รบผู้ก่อการร้ายกลุ่มฮามาสหลายสิบคนซึ่งยึดฐานที่มั่นในโรงแรมได้ยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังใส่กองทัพอิสราเอลจากนั้นก็ได้เปิดฉากสู้รบกันระหว่าง IDF กับกลุ่มฮามาสก่อนที่ทหารอิสราเอลจะสามารถสังหารนักรบฮามาสได้สำเร็จ โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษยาฮารอมระบุว่าเตรียมทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอุโมงค์ใต้ดินที่โรงแรมบลูบีชรีสอร์ทในสัปดาห์นี้ซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลได้ปฏิบัติการในฉนวนกาซาทางตอนเหนือ 3 จุดคือทางเหนือของจาบัญญาเบตฮานูนและกาซาซิตี้โดยทหารอิสราเอลได้ทำลายคลังอาวุธทำลายจุดยิงขีปนาวุธและศูนย์บัญชาการใต้ดินของกลุ่มฮามาสขณะเดียวกัน IDF รายงานด้วยว่าก่อนหน้านี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษยาฮารอมซึ่งเป็นกองกำลังวิศวกรรมการต่อสู้ของ IDF เพิ่งเสร็จสิ้นปฏิบัติการในกาซาตอนกลางโดยทำลายอาคารสูงที่กลุ่มฮามาสใช้เป็นจุดยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังและยิงอาวุธต่างๆใส่ทหารอิสราเอลนอกจากนี้ยังพบเครื่องยิงจรวดที่ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมใช้กับดักสำหรับใช้ในอุโมงค์และวัตถุระเบิดอีกจำนวนมากด้วย ขณะที่แดเนียล ฮาการีโฆษก IDF แถลงว่ากองทัพอิสราเอลเตรียมที่จะสอบสวนเชิงปฏิบัติการเพื่อเรียนรู้จากความล้มเหลวและถอดบทเรียนไปประยุกต์ใช้กับความท้าทายด้านความมั่นคงในอนาคตโดยการสอบสวนภายในจะเริ่มจากสายการบังคับบัญชากำหนดกระบวนการและการวางแผนสืบสวนเพื่อนำไปปรับปรุงถอดบทเรียนจากการสู้รบเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและลดการบาดเจ็บล้มตายของกำลังพลหลังก่อนหน้านี้ IDF เคยออกมายอมรับผิดว่าได้สังหารตัวประกัน3คนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ด้านฮัสซัน นันรุนเราะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านได้กล่าวว่าการโจมตีของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ต่ออิสราเอลมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลศัตรูและเพื่อหยุดการโจมตีในกาซาโดยอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เปิดฉากปะทะกันอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เหตุการณ์โจมตีครั้งร้ายแรงเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้โจมตีฐานที่มั่นของอิสราเอลมากกว่า 670 ครั้งขณะเดียวกันฮัสซัน นัสรุลเลาะห์อ้างว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นส่งผลให้ทหารอิสราเอลถูกสังหารได้รับบาดเจ็บจำนวนมากพร้อมทั้งอ้างว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้ทำลายรถถังและยานพาหนะของกองทัพอิสราเอลเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันส่วนข้อมูลของ IDF รายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 9 รายตามแนวชายแดนทางตอนเหนือตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม นอกจากนี้ฮัสซัน นัสรุลเลาะห์ได้ยังออกมาเตือนพลเมืองทางตอนเหนือของอิสราเอลว่าพวกเขาจะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ได้รับผลกระทบในกรณีที่เกิดความขัดแย้งในวงกว้าง ทั้งนี้หากอิสราเอลประสบความสำเร็จในกาซาแล้วเลบานอนทางตอนใต้ก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไปและผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ย้ำด้วยว่าการตายของซาเลห์ อัล-อารูรีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสที่ถูกลอบสังหารในกรุงเบรุตจะไม่ได้รับการยกเว้นโทษซึ่งความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าความขัดแย้งจะยิ่งขยายวงกว้างขึ้นในภูมิภาคด้านสำนักข่าว CNN รายงานโดยอ้างอิงสำนักนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยระบุว่าตัวประกันที่ถูกจับตัวไปแล้วตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาเสียชีวิตแล้ว 25 ราย และทางการอิสราเอลเชื่อว่ายังเหลือตัวประกันที่มีชีวิตอยู่อีก 132 คน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ